สวัสดีครับผม มาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ สิพา เอฟ ซี เพิ่นมาเที่ยวสวนทุเรียนเด้อครับเด้อ เที่ยวสวนทุเรียน เอ่อเขตอำเภอศรีรัตน์ครับผมของจังหวัดศรีสะเกษครับผม เอ่อเช้านี้ก็ <coughs> นี่ละ สิได้มาพ้อกับสวนทุเรียนครับผมประมาณร้อยไร่บ่อยู่นี่
ร้อยกว่าไร่
ประมาณร้อยกว่าไร่ครับผม
ครับ
แต่เฉพาะสวนทุเรียน แต่ว่าก็ เอ่อส่วนทางในก็น่าสิเป็นสวนยางก็มี
ยางยางพารา
มีสวนยางแล้วก็มีสวนทุเรียน
ครับ
โอ้ยทางขึ้นมาเพิ่นก็ปลูกมะขามพงข้าวโพดมีเบิดครับผม
เอาสวัสดีครับผม อ่ามาเที่ยวสวนทุเรียนเพื่อนพ่อใหญ่นายเนาะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพิ่นตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ย ตั้งแต่เรียนหนังสือว่าซั่นครับพี่น้อง เพิ่นคิดฮอดหมู่เพิ่นเพิ่นว่า
ก็เลยว่าเขาว่าแต่ผมนี่ขี้โม้หลาย
เออบาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่นพาไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยเฮามื้อนี้
นี่สวนนี่ถ้าคนบ่สนิท ไม่ให้เข้าเด็ดขาดเพราะว่าเป็นสวนปิด
เออ แม่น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 ครับผม
ไม่ใช่สวนเปิด ไม่ได้ไม่ได้ให้ใครมาเดินแบบเพ่นพ่านทั่วไป
อืมที่ว่าเขามาต้องได้รับอนุญาตได้ครับนี่
ต้องได้รับอนุญาตถูกต้องจากเจ้าของสวน
ต้องมาขอเพิ่นเด้นี่
ครับผม
ไปไปเดี๋ยวเฮา
มา
พา เอฟ ซี เพิ่นไปเบิ่งเลย
นี่แหละครับ สวนที่ไปเฮ็ดทรงจีนนะครับเด้อ
เอ อส่งนอกครับส่งนอก
นอกทรงนอก มา มามึงนี่
พ่อแม่พี่น้องเอ
พี่น้องผู้ใดที่บ่เคยเห็นบักทุเรียนเด้อ
้ยตาย
เพื่อนผมนะครับ นี่ ตั้งแต่ผีได้หน่วยพี่เพื่อนผม มึงประเทศ
ปื้
เห็นบ่
ย
เดี๋ยวสิว่าพ่อใหญ่นายขี้โม้ว่ามันมีหมูอีหลีบ่มันมีอีหลีเลยครับพี่น้องแต่ว่าผมบ่กล้าว่าที่สิเว้าแบบไปมากมายกว่านี้นะ
เอ อ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ยบ่ต่ำกว่าได้บ่สามสิบหน่วยนี่
อุ้ยนี่เพิ่นตัดไปแน่ได้นี่
บ่ฮอดก็เกือบฮอดเนาะ
แม่นนี่ตัดไปแน่แล้ว
เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ได้ตัดไปแล้วครับนี่
แม่น
โอ้ยเบิ่งติล่ะ
ต้นนี้ต้นนี้กำลังแก่จัดเลยต้นนี้กำลัง
ขนาดแซงเดียวครับพี่น้อง ห้าหน่วยเลยไหม
นี่เห็นบ่แม่นเบิดที่พ่อใหญ่นายอยากปลูกทุเรียนกับพ่อหยังเพิ่นนี่ล่ะว่า เอาทุเรียนไปปลูกดูเพิ่นน่ะเพื่อจะได้ดีเพิ่นน่ะ นี่
มา
มาบ่าวมุกซีเขามามึงนี่
อุ้ยพี่น้องไป ปาดตายพี่น้องเอ้ยอุ
นี่นี่นี่ นี่
้ย
บ่บอกเลยครับว่าสวนนี่ว่าจังได
น่าน่าสิ เพิ่นคัดไว้แล้วบ่นี่ฮึ งามเนาะ
งามงามงาม
งามแฮงพี่น้องงามแฮง
แม่น มึง
งามหลายครับผม เฮ้ย
ก็จะพามึงบ่ได้หลายเด้อครับเด้อมึงบ่ได้หลายต้นแห้งเพราะว่า
อู้ย
เออให้บ่าวมึงสีพามึง
โอ้ยพี่น้องไอ้โอนโตนเอ็นเตียนไปแต่อ่อนซ่อนแม่ ว่ามันบักเขือพ่วงเอาโลดบ่แม่นเด้บักทุเรียนครับนี่
หน่วยละจักโลบ่าวมึงสี
โอ้ยมันก็พู้นแหล้วสี่ห้าโลพู้นแหล้วครับนี่
ห้าโลขึ้นเนาะ แม่น
ประมาณสี่ห้าโลบ่อยู่เด้นี่บักทุเรียนแหมตาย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 พี่น้อง
เพิ่นนี่จะเฮ็ดแบบอันธรรมชาติเด้มึงมึงควายขี้เดือนเพิ่นจ้ะ
อู้ยของ อู้ย เห็นเห็นกันเลยนะครับนี่
ควายขี้เดือน
ปาดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยได้รับอนุญาตได้ครับจังเขามาเมืองได้
เอ
มาบ่าวมึงสีเขามาเมืองอีกต้นนี้มึง
อ อันโซนโซนทั้งลุ่มเนี่ยเพิ่นน่าสิตัดไปแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่า เจ้า
นี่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 
เจ้าของสวนเพิ่นเนี่ย
เจ้าจะมาพี่
เจ้าของสวนเพิ่นว่ามันเหลือแต่โซนนี่แหล้วเพิ่นเพิ่นบ่ทันตัดว่าซั่น
แม่นนี่ของแท้นะครับนี่
อู้ย
ของแท้นะครับนี่บ่าวมึงสีเขามาใกล้
อ้ายพี่น้องเอ้ย
นี่มึง
เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ
ผมก็ได้สูตรจากเพื่อนนี่แหละครับไปอยากไปปลูกทุเรียนนะ ก็ก็อยากว่าอยากมีไฮ่มีสวนคือเพิ่นเพราะย่ำนั่นก็
เป็นไงล่ะครับพี่น้อง
ย่ามึง ได้เอาพญานายขี่ต้ม้ขี่ตัว
อู ย มันเต็มต้นเลยเด้อครับนี่แม่
เออมึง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 บ่ได้ตัวเด้
เบิ่งทีล่ะ
บอกกันแป๊บเดียวบ่บ่ได้เว้าหลายนะคนคนบ่นี่เพิ่นบ่เว้าหลาย
โอ้พี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ มาเจอของแท้ของจริงครับบาดนี้ สวนร้อยกว่าไร่แหม
สิโทนมึงบ่บ่น
เออวิ
เจ้าเห็นซ้ำนั่นเจ้าแค่มันจะหน่อยเด้ ตั้งแต่พูดมาพอผมไม่เห็นตั้งแต่ข้าวเอาบุญแล้ว
แนมจนสุดสายตาเนาะ
เอานี่มามึงต้นพีต้นพีจะว่าโทษข้าวมึงบ่
ป๊า ดพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ นี่บ่าวมึงสีมามึงต้นนี้
เอ้ย ระยะย่างเขาไปนี่สี่ห้าต้นนี่ก็ได้เป็นรถได้เด้นี่
มามามามึงนี่
ป๊าด ปาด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 พี่น้องเอ้ย
บักทุเรียนเนี่ย คันว่าโลละหกสิบนี่บ่ สิบกิโลก็อยู่ราวสามหน่วย ถึงสองหน่วยก็หกร้อยเงินแล้ว
อู
คิดมึงว่าราคาซ้ำนี่กับ
้
หน่วยนี่ขึ้นมึง
โอ้
บางคนว่าทุเรียนถือทุเรียนถือ เอาโลละแปดสิบคูณด้วยห้ากิโลต่อหน่วยมึง
เออ
นี่เด้อครับเด้อลักษณะของเพิ่นจะปลูกประมาณนี้เด้อนี่ นี่ลักษณะของการปลูกนะครับนี่
อื อ
ระดับปรมาจารย์นะครับนี่ บ่แม่นเฮาต้องเฮ็ดโคกไงจนอีหลีหรอได้ต้องเฮ็ดแบบนี้นี่ เห็นบ่มึงหน่วย
อู้ย
นี่บ่าวมึงสีเอียงมาพี่เอียงไม่เพิ่นมึงนำ ไปเจ้าเข้าไปมึงให้แฟนเฮามึงมึง
เอ้ย
มึงมึง
จางหลายครับพี่น้องเอ้ย
ช่างหลาย สิกินบาทไว้เนาะ
เออ
นี่บ่าวมึงสีมามึงทางนี้นำ
คนงานเพิ่นเป็นยี่สิบสามสิบคนเนาะ
แม่นดูแลสวนจัดการสวนทุกอย่าง
เฮ้ ยตัวนี้แฮงคักบาดนี้พี่น้องเอ้ย แฮงย่างเข้าไปได้เพิ่นแฮงดกบาดนี้ โอนโตนเอ็นเต้นบู
อุ้ยพ่อใหญ่นาย
๊
อยากได้แห้งต้นแบบนี้ บ่หลายหยังก็อาจจักสองต้นเฮ็ดให้ได้จังซี่นะ
เฮ้ย เนาะ มื่นหูมื่นตาโอ
มึงใบกันสะสมอาหารผลธรรมชาติทั้งเลยครับนี่
้จังแห้งจังแห้ง อืม
ไปมามึงคุยขี่ก็เดินมาเต็มเลยเด้นี่ลักษณะการปลูกโคกเพิ่น้
โอ
นี่โคกสิเป็นประมาณนี้นะบ่แม่นว่าตรงใหญ่จนเกินไปต้องมีขี้ไก่แกบนั่นแม่นบ่สังเกตมันจะมีแกบ
อ้ายแสดงว่าเจ้าของเพิ่นดูแลอย่างดีเลยนะครับนี่อ้ย่างดีอีหลีเลยนี่
อุ ยระดับ ระดับคนเรียนจบนอกมาเนาะ
อู้ยโอ้ยเดี๋ยวมาเลาะส่ำนี้ก็พอใจหลายแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเห็นของแท้อู้ย
มึงมึงเป็นละลาวเลยบ่าวมึงสีนี่มึง้
อู ยตัวนี้แฮงเอ้ยจังแฮงพี่น้องเอ้ยดกแฮงดกแฮงดกแฮง
คักบ่
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะคือเฮ็ดได้หึ
มึงโค่นโหลดมึงโค่นผู้ใดที่อยากปลูกบักทุเรียนน่ะเฮ็ดจังซี่เนี่ยปลูกละร้อยเนี่ย
เอ อ คักแฮงคักแฮงครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่เพื่อนกันเคย
ย่อยยุ่มยางเลย
อันนี้บ่ได้เข้าง่ายเด้สวนนี้เพิ่นบ่ได้เป็นสวนปิดนะครับเด้อเป็นสวนปิดไม่ได้เปิดนะครับผมแต่ผมก็บ่บอกดอกมันเป็นสวนไหนแต่ว่าคันพี่น้องจังหัวจังสิบอกที่หลังเอาแต่ก็เข้าบ่ได้อยู่แล้วล่ะครับผมแต่ถ้าซื้อผลผลิตกินแบบแซ่บๆเนื้อจัดๆต้องสวนนี้เลย
อืม
อ่าจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับบ่แม่น้ว่าเฮ็ดแบบ
เขตศรีรัตน์เอ ย เป็นแถวอย่างงามเลยเนาะ
ครับเป็นแถวอย่างงามโอ้ย
แถว แบบระยะห่างกับพอดีเลยครับเพิ่นเฮ็ดโอ
อยู่บ้านบ่มีครับดินแดงมีแต่แบบดินทรายแต่ก็เพิ่นก็บอกอยู่ว่าคันถ้าทำแบบนี้ก็ทำได้
้ ไปเฮาย่างโค้งไปนี่พอดีเลย
เอาเอาโป่งไปนี่
เออ
<laughs> ลอยไรบ่ย่างบ่
บ่มันไกลโพด
สองไรนี่ก็บ่เอา
แม่น
มึง
ส่ำส่ำนี้ก็รู้แล้วว่าสุดยอดเลย
เป็นไง
จังแฮงอือเนาะ
อุ้ย กันได้จังสี่จักต้นหนึ่งเอาคิดมึงว่าทุเรียนต้นหนึ่งกับไม้ยูคาต้นหนึ่งอ่ะเปรียบเทียบกันได้
มัน โอ้อย่าว่าเลยว่าสามสิบหน่วยเลยดินี่เลยเนาะ
ต้นละถ้าเว้าตรงๆเนาะก็ต้นละสองถึงสามหมื่นเงิน
เอ
คันแบบราคาสองร้อยคือแต่ก่อนนะอันนี้แค่เอาจิบๆเหมือนต้นละสองหมื่นก็พอ
อ โอ้ยได้อยู่ดอกสามสิบหน่วยบ่อยู่ดอกบ่อยู่บ่อยู่นี่บ่อยู่นี่คร่าวๆเบิ่งนี่
ต้นละหมื่น เนี่ย สวนนี่จะสมบูรณ์แห่งที่สุดเลย
อื อ
ไม่เบามึงสีผ้าเพิ่นไปเบิ่งต้นเนี่ย
โอ้ยแต่ละต้นนี่ดกอีหลีครับพี่น้องเบิ่งติล่ะอาดอยู่เขตศรีรัตน์ว่าซั่นครับพี่น้องอีกบ่โดนก็ระยะทางก็เข้าไปกันทะลักนี่แหละครับผมนี่แต่ว่าผมต้องขออนุญาตเจ้าของเพิ่นครับผมเพราะว่าสวนนี่เป็นสวนปิดครับผมเพิ่นบ่ให้คนนอกเข้าเอออีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ยอ่อนซ้อนหลายครับของแท้ของจริงครับแต่ว่าปีนี้ทุเรียนถูกถูกปานใดก็ถือว่า แต่ละต้นแต่ละงาแต่ละอันนี้นี่จังอีหลีว่ะ ย่อยยุ่มยางเลยว่ะ โอ้
ต้องคนหูจักดีครับยังเข้าสวนนี่ได้
แม่นครับผม
นั่งเข้าบ่ได้ครับ
ต้องคนหูจักกันกับเจ้าของสวนเพิ่นเนี่ยเพิ่นจังให้เข้าเพิ่นจังได้อนุญาตให้เข้าครับผมนี่ นี่เป็น หมู่ของพ่อใหญ่นายเพราะว่า หมู่แต่สมัยเรียนหนังสือว่าซั่นครับพี่น้อง โอ้ ป๊า จังเฮียงว่ะ ไป เฮาก็ได้เลาะ เบิ่งเลาะเที่ยวกันไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ เอ่อเลาะเที่ยวสวนหมากทุเรียนครับผม อ่าอาจสิเป็นแนวทางหรือว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากลองเบิ่งหรือว่าเพิ่นอยากปลูกหรือว่าเพิ่น อยากศึกษาเบิ่งจังซี่ก็ โอ้ ศึกษาได้ครับผม เบิ่งติล่ะ เอ้ย นี่ จังซี่นี่แหม ของแท้ เอ้ย
เรื่องของแถนเนาะบ่าวเมืองศรีเนาะ
โอ้ยอิหยังคือหน่วยใหญ่คักทีนี้ฮะ อีพ่ออีแม่ข้อยเอ
บ่หวาด้บ่ไหวดอกครับที่ต้นก็
ย
ย่างบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับเมื่อย
โอ้ยมันก็สิได้เงินล้านเงินหยังคือเพิ่นว่าอีหลีติครับนี่
ว้ายเงินหลายสิบ หมื่นล้านของเพิ่นอยู่ดอกอย่ามึง
เนาะ
อย่ามึงหน่วย
หลายอีหลีนะครับบ่แม่นว่าเว้าเอาเดะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดจังซี่เด้อครับเด้อ
โอ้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 
โอ้แน่นอนแฮง แต่ก่อนมาซื้อต้นมันสำปะหลังก็บ่ปานนี้ได
แน่นอนอีหลี เออ
โอ้แต่ก่อนก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับนี่ เพิ่นพลิกผันจังไดจังพลิกผันได้ไวแท้ โอ้ยแม่ข่อยโอ้ยเพิ่นว่าปาดแผลแต่งจังไดอะโลด แต่ก็ปลูกไว้อะ ผมอยากได้เด้จักต้น
เนาะ
อีพ่ออีแม่เฮาแข
ตาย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 
โอ้ ย
นี่ครับ บริเวณอีก จุดหนึ่งครับเพิ่นกำลัง เริ่มปลูกครับผมนี่ วิวทัศน์ก็สวยงามครับผมมึงทีละ อลังการงานสร้างครับ อุ้ย สมสมแต่ว่าเพิ่นว่าร้อยไร่ร้อย ร้อยกว่าไร่พุ่นละครับพื้นที่อยู่ตรงนี้นะ เออ คัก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  จังหลายครับจังหลายมื้อนี้ เฮ้ย
ไปไหนบ่าวเมืองศรียางสี่หาต้นกับเมื่อยแล้วเนาะ
เออคักแห้งคักแห้ง เบิ่งทีล่ะพี่น้อง แต่ละต้นแต่ละงาเนี่ยมันบ่แม่นว่าสี่ห้าหน่วยเด้ครับ พู้นน่ะโอ้ โอ้ พุ่น ทางพุ่นก็แนมสุดสายตาเลยนะครับผม อ้อมบริเวณพุ่นไปพุ่นไปพุ่นพุ่น อ้อมพุ่นอ้อมพุ่น สุดปัดเลยนะครับผมมึงในพุ่น เอ้ย เอ้ย ทางนี้ก็พุ่น สุดสายตาเลยครับพี่น้อง <coughs> อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิเบื่อเอาละเอาซ้ำนี้ก็พอเนาะมื้อนี้เนาะ พอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้เพิ่นขนาดขนาดเพิ่นตัดไปแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นตัดไปเบิดเลยนะครับเหลือเป็นบางส่วน
โอ้ยยางกับต้นเสื้ออย่างนี้ปะยางไปทาง ให้มึงให้มึงควบไปจริงไง
นี่แหละ
จะปิดคลิปหรือเปล่า
ยัง
โอ้
นะ ย่างเบิ่งวิวเบิ่งก็ได้ตัวนี้
เออ
เอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ สวยงามตามท้องเรื่องครับเพิ่นโอ้ดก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 
นี่ครับผม มาเที่ยวสวนเพื่อนครับผม
พุ่น
มึงสวนหน่อย
หลายแห่ง หลายแห่งครับพี่น้อง แม่นเบิดครับมีแต่ต้นดกๆเลยบ่แม่นว่าต้นซื่อๆนี่นี่ต้นมีหมาก พุ่น อุ้ย อลังการงานสร้างครับพี่น้องพี่แม่นเบิดเลยครับ ยาวไปเลยผู้ผู้ ผู้ เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม